งานจ๋าข้าลาก่อนตอนที่สี่
แล้วเราก็ต้องกลับมา
มันมีอะไรในกระท่อมกันแน่ ที่จะปราบมันได้
หลวงพ่อท่านบอกแค่ มันมีบางอย่างข้างใน
ฮ่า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 ข้าจะฆ่าพวก
แก
โอ้โห มันมาแล้ว เราต้องรีบไป
เดี๋ยวผมจะล่อมันไปทางอื่นเอง คุณต้องรีบไป
แกไม่รอดแน่
ตามฉันมา เจ้าผีบ้า เฮ้ย บินได้ด้วย
มันมีอะไรในนี้กันแน่ เราช้าไม่ได้แล้ว เป็นไงเป็นกัน
เรื่องราวชักจะตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว พวกเขาจะปราบผีตัวนี้ได้หรือไม่ อดใจรอไม่ไหวแล้ว